ส้มตำเราก็เสร็จแล้วนะคะ น่าทานไหมคะโอ้ยตายแล้วอลังการงานสร้าง ดูสิคะน่าอร่อยไหมคะ ส้มตำไม่เอ่อเอ่อตำมั่วตำซั่วกุ้งนะคะ กินกับขนมจีนจ้า น่าอร่อยมากเลยจ้า ตำซั่วกุ้งสดจ้าแซ่บๆจ้า มองเห็นไหมคะ น่าอร่อยใช่ไหมคะ มากินด้วยกันเลยจ้า เจอกันที่โต๊ะอาหารนะจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ monni channel จ้า มาตำมะฮุงอีกแล้วจ้าเด้อ
Mamma, haluan joku helppo mun luulijoul.
นี่พอแล้วไม่มีแล้ว
Bucket pakka.
ไม่มีแล้วลูก
Bucket pakka. Ja ilman vaihtaa. Pakista. Bucket.
ตำมะฮุงเด้อจ้าเด้อ
Pakka. Mama,
นี่เสือหลายดอก
mama, I like mommy, mommy.
เสือมาคิดแค่ หกเจ็ดโดย อ่ะ
Agenda mulle kaksi.
เอ๊ะไม่เอาไม่เอานี่ไม่ เอา
Anna mulle tänne.
ไม่เอา
Mä leik-
เอาไปเก็บเลยเอาไปเก็บเลย
mä leikan itse.
เออเออไม่ไม่เล่นไม่เล่นไม่เอานะแม่บอกไม่เอาไม่กินมาม่าไม่กิน
Sillä. Sillä,
โอเรียนะ
sillä.
ถ้าแม่พูดไม่ฟังนะระวังนะลูกนะ
Sillä.
เอาเก็บเลยนะ เดี๋ยวไม่ได้ดูโทรศัพท์นะถ้าพ่อมานี่แม่บอกพ่อนะ เก็บ ถ้าแม่บอกว่าเก็บก็คือเก็บ เก็บไหมเก็บไหม
Cut. Cut.
เก็บเก็บเก็บ แม่บอกให้เก็บไม่เอาไม่เล่นเอาเก็บ พูดว่าให้เก็บ โอเค พูดไม่ฟังใช่ไหม โอเค ใส่น้ำตาลลงไป รสดีจ้า อูมามิ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยได้จ้า เกลือจ้า แล้วก็ ใส่มะขามจ้า
Someday,
ไปนิดนึง เพื่อความอร่อย แล้วก็ใส่ ตัวเอกของเราคือน้ำปลาร้าลงไปจ้า
Movie alkaa nyt.
อุ้ย เครื่องนี้ โอ้ยรวยมากเลยจ้า อือหือเลิศ รสชาติได้แล้วจ้ะ มะละกอจักไว้แล้วจ้า ลงไป ใส่มะละกอลงไป ใส่ลงไป ยั่วเลยจ้า น้ำเยอะมากค่ะ แตกจั่วๆเลยจ้า ตำป่าตำดงตำดอยไปจ้า แล้วเราก็มาใส่ กุ้งแล้วก็แครอทลงไปจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า อุ๊ยอุ๊ย กุ้งแลน เห็นไหมคะ เห็นชัดเจนไหมเนาะ โอเค
Stupid.
โอ้ยนะเอามาม่าออกมากินข้างนอกนะเดี๋ยวมันหกใส่บ้านพ่อนะ เอาออกมาเลย นี่ค่ะเสร็จแล้วจ้า จัดจานเลยจ้า เสร็จแล้วก็จัดจานเรียบร้อยจ้า จานของเราจัดเรียบร้อยจ้า ก็มีจานของเราก็มีขนมจีน ขนมจีนแล้วก็ผักบรอกโคลีแล้วก็ผักสลัดแล้วก็หัวหอมจ้า เราก็มาเทลงไปเลยจ้า กุ้งล้วนๆจ้า กุ้งล้วนๆจ้ากุ้งล้วนๆ จ้า โอเค น่าอร่อยมากเลยจ้ะ เสร็จแล้วจัดจานเสร็จแล้วเราก็มากินพร้อมกันเลยนะคะ สวยไหมคะจัดจานเสร็จแล้วจ้าโอ้ยกุ้งร้วนๆกุ้งร้วนๆนี่จ้ะกุ้งทั้งนั้นเลย กุ้งจ้ะกุ้ง จ้ากุ้งทั้งนั้นเลยจ้ากุ้งทั้งนั้นเลย ยา กุ้ง ไอ้ยะ น่ากินมากเลยจ้ะ เจอกันที่โต๊ะอาหารด้วยจ้า